11 ธันวาคม 2568
วันนี้เรามาพูดถึง มะเขือเทศ เป็นมะเขือเทศพันธุ์เมล็ดพันธุ์เนี่ยเราได้มาจาก พี่สาวเขาหอบหิ้วมาจากอเมริกา มันเป็นซองๆอะนะ แล้วเขาก็เอามาฝากนี่ต้นนี้สมบูรณ์แต่ เห็นหนอน หนอนมะเขือเทศเห็นไหม หนอนมะเขือเทศขึ้นมาบนนี้แล้ว มันจะเป็นหนอน อย่างเงี้ยมันกัดกินอยู่ โดยปกติมะเขือเทศเนี่ยกลิ่นของมะเขือเทศมันก็คือมันคงช่วยไล่ศัตรูได้บ้าง มันก็เลยทำให้เคลเราเนี่ยเห็นปะ อยู่กับมะเขือเทศแบบนี้ มีแมลงมากิน ไม่กินมะเขือเทศมันเลยมากินเคล แต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่ามันเยอะมีปลูกเยอะมะเขือเทศต้นเนี้ย โตมากสูงมาก บอกก่อนนะ เมล็ดพันธุ์ได้มาจากพี่สาวเขาเข้ามาประเทศไทยนี่แหละ แต่มันเป็นซองปกตินะไม่ได้ผิดกฎหมายนะ ก็หิ้วมาแล้วก็มีในโรงเรือนเนี้ยแบ่งออกเป็น4สายพันธุ์ อันเนี้ยจะเป็น super sweet แล้วก็ เขาเรียกอะไรโมโนอะไรสักอย่างไม่รู้สองแปลง และอันริมนู้นก็เป็น sweet หรือว่าราชินีอ่ะเพราะลูกมันเล็กๆ ตอนนี้ปลูกพร้อมกันนะเพาะพร้อมกันมะเขือเทศชนิดนี้เราเพาะเมล็ดเองเขาก็เริ่มออกดอกแล้ว ต้นเขาจะมีขนเต็มไปหมดเลยเห็นไหมขน ถ้าคนแพ้หมายถึงแพ้ฝุ่นแพ้ขนอะไรเนี่ยมันก็จะคัน แล้วก็ต้นเขาใหญ่มาก ดูสิ เห็นต้นไหม ใหญ่อ่ะดูจากต้นก็ได้ต้นเขาใหญ่มากโตมาก โคนเล็กนิดเดียวแล้วก็อย่าขึ้นไปใหญ่ข้างบน เห็นไหม ใครมีวิธีดูแลไอ้ต้นแบบเนี้ยบอกหน่อยเหอะเพราะว่า มันหักหลายต้นแล้วแหละ เราอะโต่งเชือกไว้แล้วนะเอาเชือกดึงไว้แล้วเพราะว่าโรงนี้เป็นโรงเมลอนใช่ไหมก็เอาเชือกดึงไว้แล้ว มันก็ยังมีหักอยู่แล้วก็เราก็ไม่รู้จะต้องดูแลมันยังไงนี่มีบางต้นออกลูกแล้วลูกคือออกดอกแต่ยังไม่เห็นลูกนะนี่ลูกนี่ออกลูกแล้ว เห็นไหม ลูกเล็กๆกลมๆนี่ ต้นน่ะ ไม่ใหญ่ โคนน่ะไม่ใหญ่แต่มันไปใหญ่ตรงปลายนี่เห็นไหม พอมันใหญ่มันโตมันก็จะหักมันก็จะโค่นลงมาง่ายๆอ่ะ ถ้าใครมีวิธีดูแล หรือว่าเขาดูแลกันยังไงอ่ะนะก็ลอง บอกกันบ้างเผื่อจะ ได้วิทยาทานหน่อยก็ คลิปนี้ก็จะเอามะเขือเทศ ที่ได้เม็ดพันธุ์มาจากอเมริกาปลูกแล้วออกลูกแล้วมีดอกดีแต่หัก ถ้าใครอยากจะเจอใครอยากจะเห็นมะเขือเทศ 3-4 สายพันธุ์ที่ละออฟาร์มเนี่ยมาได้เลยนะที่ละออฟาร์ม
จะมาเก็บมะเขือเทศหรือมาตัดเมลอนก็เชิญได้เลยนะตอนนี้ออกแล้ว